หินเนี่ยเขามีระเบิดเยอะนะแล้วพื้นที่ที่เขาบอกว่าห้ามเข้าก็คือห้ามเข้าจริงๆนะเพราะว่านี่จริงครับเขากำลังหาระเบิดไม่รู้ว่าได้กี่ลูกแล้วนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเรื่องจริงๆครับเรื่องแบบนี้
ข้างในเครื่อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านมาเที่ยวที่ทุ่งไหหินเนี่ยเขาแบ่งเป็นเป็นเป็นช่องๆเลยแล้วหาเป็นตารางเมตรไปเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าได้หรือยังพ่อใหญ่ถามเขาหน่อยว่าได้กี่ลูกแล้ววันนี้
นี่ครับก็จะมีเป็นตารางไอ้เครื่องมือที่เขา
อันนั้นสแกนละเอียด
โอเคครับพอกันพอกันพอกัน
อันนี้ น่าจะ เป็นเครื่องมือทำขึ้นมาใหม่
ถามถามเขาได้กี่ลูกแล้ว
ถามได้อยู่บ่ ยาย
นี่ครับ
ได้จักลูกแล้วมื้อนี้
ว่าท่านเห็นอันเครื่องนี้กับเครื่องนั้นอันอันไหนดีกว่า อ๋อลึกเลิกลงไป
ลึก
อันนั้นบนผิวมันวะ อ๋อ
อันนี้จักเมตรมันมันเจอจักเมตรฮอตจักเมตร เจ้า
อ๋อ
เป็นแล้วแต่ระเบิด
แต่เหมือนว่าแรงแรงส่งตัวนี้น่าจะเยอะหน่อย สแกน
ถ้าเจอทำยังไง
ไม่ไงต้องสองคนหาม
มีการทำลาย
กำหนดพื้นที่แล้วก็ขุด
โอ้สุดยอดเลยครับเป็นครั้งแรกของผม MrHotsia ที่มาเจอแบบนี้นะครับ
เออนี่แหละเราอยู่ในร่ม
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าไปเจอทุ่งไหหินนี่นะครับ เพราะนั้นเนี่ย จำไว้เลยนะครับว่าพื้นที่แถวแถวทุ่งไหหินเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นบริเวณที่เขาบอกว่ามันปลอดภัยห้ามเข้าไปเด็ดขาดนะครับ วันนี้ยังไม่ได้เจอครับ วัวนั่นปากขาดได้นะครับถ้าเกิดไปเจอหินเนี่ย ไปเจอระเบิดเนี่ยระวังนะครับ ก็นะครับ กลับจากดูทุ่งไหหินครับเจอสัจใจกับMrHotsiaครับตรงนั้น เจอบ่ เจอบ่ อ๋อ อืมเจ้าเจ้า ใน สองสามวันนี้เจอกี่ลูกแล้ว
ได้ห้าสิบปลายลูกเลย
สองวันนี่นะเป็นระเบิดอะไรครับที่เจอ
ระเบิดที่หมดละ
อ๋อ วันนี้มีไหมตอนนี้วันนี้ได้ยัง
ได้ไม่ได้
อ๋อ เดินเข้าไปนิดหน่อยได้ไหมอ๋อ แค่ตรงนี้พอเนาะ ตรงนั้นไม่อันตรายเนาะเจ้าเจ้า ขอห้ามห้ามเกินเชือกเนาะ อ่าพอเท่าหาเลยผมขอดูอยู่ตรงนี้ ขอขอดูอยู่ตรงนี้แหละ <coughs>
ไทยบ่มีวะ
บอม
ไทยบ่มีระเบิดอ่ะ
ก็คงมีแหละแต่เขาไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอไม่ไม่เจอตอนที่เขาหากัน อันนี้มันมีเสียงแล้วใช่ไหมต้องขุดดูใช่ไหม
เออมีเสียงเลยขุด
อืมอืมเอาขุดดิเผื่อเผื่อใช่
ขุดเนี้ยค่อยๆขุดบ่ได้ขุดแหง
อืม
ค่อยๆ
กำลังจะเจอมีเสียงดังวิวิอยู่ เดี๋ยวพอดูว่าเป็นตะปูก่อนแล้วไป นี่วิวิแล้วเนี่ย
เป็นชิ้นโต
เนี่ยเขาต้องขุดเบา
เบาๆ ไม่ขุดแหง
ได้ยินเสียงเขาก็จะลงมือขุดปักเอาไม้แดงปักไว้นะครับทำเครื่องหมายไว้ นะครับมันจะมีเสียงอยู่
ๆตรงนั้นแหละพ่อใหญ่
นะครับมีเสียงอยู่ ก็ต้องขุดกันเบาๆนะครับ
ที่เจอห้าสิบกว่าลูกนี่เป็นระเบิดแบบไหนอ่ะ เป็นเศษ
ระเบิดลูกว่านน้อยๆสมบุญเอาโยนนี่
อ๋อ อืมอืมอืม
สมบุญเอาโยนนั่นแหละ
แล้วเอาไปทำลายที่ไหนหรือว่ายังไง
เห็นแล้วก็ทำลายกับที่เลย
อืมต้องทำลาย
จับไว้ไม่ได้
เหรอ
ทำลายนี่
ทำลายกับที่
วิธีทำลายทำลายไงครับ
ทำลายที่ที่นี่เลย
ระเบิดมาเลยเหรอ
ระเบิดเลย
อ๋อระเบิดเลย
ระเบิดเลย
มีที่กำบังแล้วก็ระเบิดเลยเนาะ
เออ
ถ้าเห็นแล้วเคลื่อนไอเคลื่อนย้ายไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้แล้ว เห็นแล้วทำลายกับที่เลย
อันนี้มีสิทธิ์นะเนี่ย
ระเบิดตัวนี้มันมาจากเครื่องบิน ตัวนี้เนี่ยเครื่องบินบินมาที่ มันไม่เอาแบนเสียเดียวนั่นบ่แม่น
อืมอืมมันเป็นลูกลูกหวานข้างในเครื่องบิน
ระเบิดลูกว่าน
รู้สึกจะใช่นะเนี่ยมันเสียงมันดังขึ้นแล้วเนี่ย
ถ้ารถไม่เจอรถหนึ่ง ก็จะน่าจะมืดเหมือนกันก็จะระเบิด อืม บางทีมันความสูงหรือว่าฟืนมันอาจจะเข้าถึงอาจจะเลือก ตัวตัวใหญ่ไหมลูก โกตัวใหญ่ไหม อันเสียงอันนั้นใช่ไหมคะ
อือฮึ
เฮ้ย เพิ่นว่าได้ละเพิ่นว่าได้
อ่าโอเคครับ
ไว้โดน
ขอบคุณ